วิธีทำวิดีโอบน TikTok สร้างยอดขาย เจ็ด หลักนะคะ เป็นการทำคอนเทนต์อย่างรวดเร็วนะคะ สวัสดีค่ะ ครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์นะคะ วันนี้นะคะ ครูแองจี้จะมาพูดถึงเรื่องการทำคลิปวิดีโอให้น่าสนใจนะคะ ให้เป็นคลิปไวรัลนะคะ หรือทำยังไงให้คนหันมาดู หรือทำยังไงให้ลูกค้าหันมาดูคุณนะคะ อันดับแรกนะคะ คลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ เราต้องมีความยาวอยู่ที่เก้า อ่า อยู่ที่ สิบห้าถึงเก้าสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็เป็นการเหมือนกับคนน่ะ เวลาเห็นปุ๊บเนี่ย เป็นการทำเรื่องให้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายนะคะ วิดีโอตัวเนี้ยมาถึงนะ เช่นคุณจะขายสินค้าอะไรนะคะ ให้คุณเปิดด้วยปัญหาเลยค่ะ เช่นถ้าเกิดว่าขายอะไรที่เกี่ยวกับผิวหน้านะคะ โอ้ยเป็นสิวอะนะ ทำท่าบีบสิว หรือปัญหา ปัญหาฝ้า ปัญหาหัวล้าน หรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วตามจบด้วยผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็คือเป็นอย่างที่แบบทุกคนต้องการ คือภาพเนี่ยต้องทำให้ลูกค้าเห็นณเวลานั้นเลยนะคะ เป็นภาพนางฟ้า เป็นภาพที่สมมุติว่า เอ่อ คนเนี่ยคาดหวังว่าเวลาเราทาครีมใช่ไหมคะ เราคาดหวังที่จะหน้าเรานี่เหมือนนางแบบหน้า หน้ากล่องเลย หรือใช้แล้วสวยเหมือนคนนี้ ใช้แล้วดูดีเหมือนคนนั้น อะไรแบบนี้นะคะ ต้องทำให้รู้สึกวิดีโอคุณต้องทำให้รู้สึกว้าวในทันทีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำข้อนี้ได้นะ ก็จะเป็นการหยุดมือคนดู หยุดลูกตามาอยู่ที่คลิปของคุณค่ะนะคะ ตามด้วยจุดเด่น จุดเด่นในผลิตภัณฑ์และการใช้งานที่ง่ายๆค่ะ วิธีการนะคะ ก็คือว่าอย่างเราจะสร้างตัวตนหรือต้องการทำคลิปวิดีโอออกไปและให้คลิปเนี้ยกลายเป็นคลิปที่แบบโด่งดังตามมานะคะ อ่า วันแรกเราอาจจะทำเหมือนว่าเราสั่งซื้อสินค้าเนาะ สั่งซื้อสินค้ามาจากใน TikTok ค่ะ วันที่สองก็เริ่มแบบมา มาทำเป็นเหมือนว่าป้าย ป้ายยาที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดบางคนขายอาหารก็ อ่า ทาน ทานให้ดูว่าแบบรู้สึก เออ รสชาติเป็นยังไง อร่อยจังเลย ทานให้ดูแบบว่าน่าอร่อยนะคะ ทำหน้าตาจ้ำม่ำว่ากินแล้วแบบอร่อยมากนะคะ แล้วก็สอนวิธีใช้งานในม้วนต่อไปค่ะว่าวิธีกิน กินยังไง อ่า เด็ดผักมากินกับอันนี้ มาจิ้มอันนี้ อันนั้น อะไรแบบนี้ ถ้าเกิดขายอาหารนะคะ หรือว่า เอ่อ กินขนมจีน วิธีการกินกินยังไง ก็สาธิตการกินให้เขาดูนะคะ หรือว่าวิธีใช้สกินแคร์ยังไง ก็สาธิตให้เขาดูอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ลูกค้าแบบเข้าใจง่าย แล้วก็เห็นภาพในมุมที่กว้างมากขึ้น ข้อดีนะคะของคลิป TikTok นะ จะไม่เหมือนกับที่อื่นก็คือว่าที่อื่นเวลาที่เมื่อก่อนเนี่ยเรา เราเคยเห็นการตลาดก็คือโพสต์ โพสต์ โพสต์ ใช่ไหมคะ มาถึงก็โพสต์ขาย มาถึงก็โพสต์ขาย มันก็ไม่น่าสนใจ ในยุคนี้นะ การตลาดแนวใหม่ เทรนด์ใหม่แล้วเนี่ย จะต้องขายแบบให้รู้สึกเหมือนว่าเป็นภาพเสมือนจริงเลย ให้คนดูเนี่ยนั่งดูจากทางบ้านแล้วก็รู้สึกว่า เออ ถ้าฉันได้ใช้อันนี้นะ ฉันจะต้องสวยแน่ๆเลย สวยแบบเขาแน่นอนเลย ถ้าใช้แล้วรู้สึกเดิมๆก็คงไม่มีใครซื้อใช่ไหมคะ ใช้แล้วมันต้องสวยนะ ใช้แล้วมันต้องดี แต่จริงๆก็ใช้มาตั้งนานก็ไม่เห็นผลลัพธ์อันนี้นะ แต่คุณต้องมีวิธีการนำเสนอให้ลูกค้าเชื่อมั่นและเชื่อใจในผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะ อืม สั่งซื้อช่องทางไหนนะคะ ต้องเลือกวิธีการสั่งซื้อแบบง่ายๆ ใส่ตะกร้าเลยค่ะ TikTok ก็ต้องทำการใส่ตะกร้าข้างหน้าเนาะ เวลาคุณรีวิวสินค้าอย่างเงี้ย รีวิวครั้งแรกเนี่ยอาจจะลูกค้าเห็นอาจจะยังจำหน้าคุณไม่ได้ อาจจะยังไม่ชิน คุณทำวิดีโอออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับสินค้าตัวนั้นๆนะคะ คุณก็จะเอาเอาตะกร้าเนี่ยตัวนี้ไปแปะแปะแปะทุกที่นะคะ หรือใครเห็นเห็นคุณเออทำรีวิวดีเขาก็เอาวิดีโอคุณไปแล้วเขาก็ไปแปะลิงก์คุณก็มีรายได้เช่นกันค่ะ ตอนจบนะคะ ทิ้งท้ายนิดนึง หากใครที่อยากมีรายได้นะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ช่องการช่องทาง marketing การตลาดใน TikTok ว่าทำยังไงนะคะ ติดต่อทักแชทที่ครูแองจี้ได้เลย เพราะว่าครูแองจี้มีสินค้าที่จะมาขายบน TikTok ได้อย่างง่ายๆนะคะ และที่สำคัญคนที่ไม่มีทุนสามารถที่จะทำกับครูแองจี้ได้ค่ะ ก็คือทำการ drop ship นะ คุณก็ไปทำการตลาดขายนะ ส่วนครูแองจี้เป็นบริษัทก็สามารถส่งสินค้าให้กับคุณ ทุกคนก็สามารถทำงานได้นะคะ รายได้เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถเลยนะ เป็นหลักหมื่นหลักแสนได้เลย โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ทางบริษัทก็ทำการส่งสินค้าให้คุณทุกๆวันค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไง
ชอบสาระธุรกิจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ครูแองจี้จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อช่วยในการทำธุรกิจในทุกๆวันค่ะ